ทีนี้เราเลี้ยวมาเรื่อง ยุบสภามาแน่ๆหนีไม่พ้นเลยมันเหมือนกับเกิดแก่เจ็บตายแล้วตอนนี้ไอ้ยุบสภาเนี่ยไม่มีทางเลือกเป็นอย่างอื่นที่จะไม่ยุบเลยนะคุณสุปันอันนี้เราฟันธงได้ 1,000% เลยยังไงก็ต้องยุบสภาอยู่ไม่ครบเทอมแน่นอน นะครับเพราะถ้าขืนรอให้อยู่ครบเทอมเนี่ยคนที่จะย้ายออกไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยมันไปไม่ทันแล้วถ้านับถอยหลังจากวันที่7พฤษภาย้อนกลับมานะครับ90วันเนี่ยมันเลยกำหนดนั้นไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเลือกยุบสภาเพื่อให้เหลือเวลาการสังกัดพรรคการเมืองไม่เกินไม่น้อยกว่า30วันก็ต้องรอยุบสภาเท่านั้น
แต่ตอนนี้ผมดูนะก็ไม่เห็นมีใครจะไปรวมไทยสร้างชาติรวมไทยสร้างชาติจะออกไปไหนนะ มันนิ่งมากอ่ะ
ครับ ก็มีกระแสบอกว่าอ้าวเดี๋ยวรอไปปลายเดือนนี้จะมีการยกโขยงเข้ารวมไทยสร้างชาติก็คือก่อนหมด วาระของสภาก็คือสภาหมดวาระ28อาจจะเป็นวันที่27ก่อนหมด1วันก็จะลาออกแล้วก็ไปอยู่รวมไทยสร้างชาติ
อันนี้เนี่ยต้องดูว่าเป็นข่าวปล่อยเพื่อสร้างเงื่อนไขจูงใจให้นายกยุบสภาหรือเปล่าเพราะผมอ่านทางอาจจะสวนทางกับคนอื่นผมคิดว่า
ครับ
น่า จะอยู่จนครบอ่ะ
อืมฮึ อืม ครับถ้าครบเนี่ยคนไปเข้าไปอยู่รวมไทยสร้างชาติ เออ มัน
ไม่ได้
จบแล้วนะจบแล้วนะเออ
แต่พรรคด้วยไงไม่ใช่จบแต่รวมชาติไงคือตอนนี้ต้อง
ครับ <laughs> ใช่
วิ่งยังวิ่งกันวุ่นไปหมดเลย
อ่าฮะ
เมื่อวานไป17ใช่ไหม
ครับ
จากพลังเพื่อไทยใช่ไหม
อืม
จาก เศรษฐกิจไทย
ครับ
ไปพลังประชารัฐ
ครับก็คือไปไปมามามันเหมือนกับเศรษฐกิจไทยกับพลังประชารัฐนี่วิ่งไปวิ่งมานะ
วัน พอคุณ ธรรมนัส
ครับ
เข้าประตูหน้าทีมงานของคุณสมศักดิ์ออกประตูหลังไปเพื่อไทย
<laughs>
คือว่าเจนะคุณสมศักดิ์บอกแล้วถ้าธรรมนัสมาผมก็ไป
เฮ้ยเขาพูดอย่างนั้นเลยเหรอคุณสุปานอ่าฮะ
เป็นแบบนั้นมาเลยก็คือตอนแรกจะสามมิตรจะถอยเลยนะแต่สามมิตรบอกเอาไม่เป็นไรงั้นแยกกันโตร่วมกัน
ครับ เออ
พูดคำนี้นะแต่ผมคิดว่าเขาเดินยุทธศาสตร์นั้น
อืมอืมอืม
คือตอนนี้โมเดลกลุ่ม16กำลังได้รับความนิยม ในการเลือกตั้ง
อ๋อ ครับจะเป็นยังไงฮะอันนี้คุณสุปานช่วย
กระจาย
ครับอ๋ออ๋ออ๋อครับไปอยู่กับทุกพรรค เออฮะ อ๋อ
กำลังได้รับความนิยมตอนนี้นะ
ครับ อืม
แต่ก่อนนี้เราบอกว่ากลุ่ม16แตกนี่คุณเนวินบอกไม่ได้แตก
ครับ
เรายังทำงานการเมืองกันต่อแม้ว่าจะอยู่คนละพรรค
อืม
แต่เป็นกลุ่ม16นี้ยังอยู่บอกนายกว่าเขายังเชื่อมถึงกันอยู่
ใช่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 เขา
ตอ นนั้น
เขายังเชื่อมถึงกันอยู่ตลอดเวลานะคุณสุปานเท่าที่ผมพอจะรับรู้มาอ่าฮะ ครับ
นี่แหละผมคิดว่า
เออ
ทุกกลุ่มก็เล่นมุกนี้ มันยังไม่นิ่งอ่ะการเมืองโดยระบบโครงสร้างของการเลือกตั้งมันยังไม่นิ่งคุณศักดิ์ชัย
อืมอืม
เราเห็นภาพชัดเลยมันยังไม่นิ่ง
อืม
เพราะกกต.ก็ด้วยความเคารพนะทุกคนก็ตั้งคำถามคุณเป็นตัวของตัวเองหรือเปล่า
ครับ
ผมเสียดายเดี๋ยวท่านอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรท่านสังกัดพรรคการเมือง
อืม ครับ
ถ้าท่านพูดในนามของสมชัยศรีสุทธิยากรนักวิชาการ
อืม อืม
ว่าน้ำหนักจะมีมากกว่านี้
ใช่ใช่ใช่
หลายเรื่องที่อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรมาพูดแล้วมันเป็นประเด็นนะแล้วมันเป็นคำถามนะ
ครับอืม
ก็อย่างเนี้ยเรื่องต่างด้าวเข้าไปด้วยเนี่ยคุณศักดิ์ชัย
อย่าง ครับ
ในการแบ่งเขตเนี่ยโดยอ้างรัฐธรรมนูญแล้วก็พรบทะเบียนราษฎร์
ฮะ
ในข้อเท็จจริงต่างด้าวเนี่ย
เออ
ลงคะแนนเลือกตั้งได้หรอ
ไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่ควรจะต้องนับไม่เอามานับรวมถูกไหมเออ ครับ
ผมงงมากอ่ะไม่มีสิทธิ์เขาไม่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงแล้วเป็นนับเขาทำไมอ่ะ
เออ ก็เขาก็บอกว่าก็ปี62ก็ทำอย่างนี้นี่เกณฑ์ในการแบ่งเขตเลือกตั้งเขาก็ทำอย่างนี้ไม่เห็นมีใครมีปัญหานี่ทำไมคราวนี้มีปัญหา เออนี่ก็คือกกตออกมาพูดอ่ะ
ใคร ไปย้อน
62 เขาก็นับเหมารวมเอาเลือกต่างด้าวอยู่ครับ
แหมพนักงานธุรการกกต.ช่วยเข้า Google แล้ว เซฟข้อมูลส่งให้คณะกรรมการกกต.ดูหน่อยที่มันมีปัญหาหรือไม่มีปัญหา
เออฮะ อ๋อ
วุ่นไปหมดอ่ะ
เออ อ่าฮะ
พรรคการเมืองอ่ะเขาไม่มีปัญหาหรอก
อืม
คือมีก็มีน้อยเพราะเขาถือว่าเขาสมัครแล้วเลือกตั้งแล้วหัวคะแนนก็ทำงาน
ครับอืม
ประชาชนจะไปเลือกตั้งนี่บางคนเนี่ยคุณศักดิ์ชัยเห็นทีข้ามเขา
ใช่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  นะฮะ เออ ครับ
เขาบอกว่าเขาอยู่นี่เขตเลือกอะไรอ่ะเขาเรียกว่าหน่วยเลือกตั้งเขาอยู่ไหนว่ามันต้อง
เออ
ข้ามเขาไป
อืม อืม
คือต้องเข้าใจ
กรณีนี้เนี่ย กรณีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของอะไรอ่ะ เทคนิคการเตะถ่วงหน่วงเหนี่ยวได้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดกกตเขาทำออกมาแบบนี้แบ่งเขตเลือกตั้งมาแบบนี้โดยอาศัยฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์มาแบ่งเขตแล้วถ้าคนมีปัญหานักก็บอกอ้าวเดี๋ยวชงให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดมันก็ต้องเสียเวลาไปอีกแล้วมันจะทำให้วันเลือกตั้งถูกยืดออกไปอีกไหมเนี่ยตรงเนี้ยเออ
ก็เป็นไปได้นะอาจเป็นไปได้แต่ผมไม่อยากจะมองอะไร ในเชิงอคติขนาดนั้น
ครับ
มันมีกฎหมายบอกว่า ต้องให้ประชาชนในเขตเลือกตั้งนั้นๆในจังหวัดนั้นๆและพรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครในจังหวัดนั้นๆเนี่ย
อืม
ได้ดูด้วย
อ๋อครับ
เดี๋ยว ทีหลัง
เออ เออ
จะยุ่งดี
ครับ
ที่ผมบอก กกต.แบบนี้คือกกต.ไม่รู้จักพื้นที่
อืม
กกต.ส่วนกลางไม่รู้จักพื้นที่แน่นอนคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่ได้สมบุกสมบันไปทุกที่
อืม
แต่กกต.จังหวัดทำอะไร
อืม ครับอ่าฮะ เออ
กกต.จังหวัดไม่ได้มีหน้าที่คอยตรวจจับ เฉพาะการเลือกตั้งนะคุณต้องวางเลือกตั้งคุณต้องทำงานบริหารการจัดการเขตพื้นที่
ครับ อืม
หรือหน่วยเลือกตั้งด้วย
อืม
ผมคนพวกนี้จะจับมาสอบ KPI นะตกหมดอ่ะ
อืมอืมอืม
เอาจริงคุณศักดิ์ชัยว่าไหมท่านผู้ชมว่าไหม
อืม ครับ
ก็กกต.ส่วนกลางก็ไม่ได้
อืม
เพราะเขาก็เหมือนกับคณะบุริตบุโร การบริหารการ
อ่าฮะ
ตั้งคณะบุโรคณะบุริตบุโรห้องแอร์เหมือนที่
อืมอืมอ่าฮะครับ
กกต.ท้องถิ่นน่ะ
อืม อ่า
ต้องเสนอต้องทำแผนขึ้นมา แต่ผมก็ไม่รู้กกต.จังหวัดเนี่ยตอนนี้ยังทำงานกันอยู่สุขสบายดีไหม
อืมอืม
อันนี้เราต้องมองในเชิงโครงสร้างเรื่องค่าตอบแทนเรื่องชีวิตความเป็นอยู่มาด้วยนะ
ฮะ
เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ว่าด้วยเรื่องการได้มากกต.บทบาทหน้าที่กกต.ก็ดูแปลกๆนะ
อืม อ๋อ อ่าฮะ
ผมจำว่าไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ย
เออ
หรือเปล่า
อืม อืม
ใช่ไหมฮะที่เคย
เออ
ผมใจเคยตั้งคำถามมาผมจำได้เรื่องนี้
ครับ
ตรวจการเอาใช้อะไรอย่างเงี้ยผมจำไม่ได้เดี๋ยวต้องไปรื้อต้องไปเปิดดู
อืมอืม
ไม่งั้นนะต้อง
ใช่ใช่
ใช้คำนี้ยุ่งใจหา
เออ
แล้วมันก็จะนำ
เออ
เรื่องของการกำหนดเขตเลือกตั้งไม่จบอ่ะกกต.ถ้าเบิร์มีกฎหมายกำหนดไว้อ่ะกกต.
ครับ
จะสู้ เพราะมีกฎหมายกำหนดไว้นะเรื่องการแบ่งเขตเลือกตั้งต้องกี่วันภายในกี่วันกี่วัน
อืม อืม เออไอกรณีแบบนี้นะกฎหมายที่กำหนดไว้เนี่ยถึงเวลาเนี่ยใช้เวลาเกินกว่ากฎหมายกำหนดผมก็ไม่เคยเห็นมีการลงโทษอะไรใครเลยนะ
เนี่ยผม
เออ
มันเป็นอย่างนี้คุณศักดิ์ชัยพอมันเป็นเรื่องการเมืองเนี่ยทุกคนก็ไม่อยากจะแตะกันเพราะแต่ละคน
ครับ
เห็นตีงูเห็นนมไก่ไง
อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องมีสื่ออย่างพวกเราเนี่ย
อือฮึ
ทั้งสื่อหลักสื่อกระแสรองสื่อโซเชียลอะไรเนี่ย
ครับ
ไปศึกษาร่างพระราชบัญญัติสองร่าง
อ่าอ่าอ่า
ก็คือพรบ ว่าด้วยการเลือกตั้งแล้วพรบว่าด้วยพรรคการเมือง
ครับ
เพราะมันจะประกอบด้วยสองพระราชบัญญัตินี้เป็นหลัก
อืม แล้วก็บทบาทหน้าที่ของกกตด้วยเนาะ
นี่แหละกฎหมายกกต.ฉบับหนึ่งแถมเข้ามาเป็น3ฉบับ
อืม
กกต.เขามีกฎหมาย
ครับ
ในการดูแลกำกับการทำงาน
อืม อืม
เนี่ยต้องมาช่วยกันทำความเข้าใจไล่ทีละมาตรามาตราเพื่อสร้าง อาวุธทางปัญญาให้กับประชาชนในการตรวจสอบการเลือกตั้งทั้งหน่วยงานที่จัดการการเลือกตั้งแล้วก็บรรดา
อืม
เมืองแล้วก็สสที่ส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้ง
ครับ
นี่คือ การจุดไฟปฏิรูปการเมืองโดยพื้นฐาน
อ่า
เนี่ย สภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยที่มีรายการอยู่ที่ FM 105 สมัยไทยแลนด์เนี่ยกำลังจะไปทำ MOU วิทยาลัยนวัตกรรมของมหาลัยรังสิต
อืม อ๋อโอ้อันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีเลย ครับ
เอาว่าพรบนี้เป็นหลักเลย ในการที่
เออ
คุยให้เป็นองค์ความรู้ให้กับชาวบ้าน
ครับ เออ
ถ้าไม่ติดอาวุธ
แล้วก็เชื่อมโยงเออนี่ถ้าคุณสุปันเป็นคนจุดพลุแบบนี้นะผมว่าน่าจะสร้างเครือข่ายกับบรรดาวิทยุชุมชนทั่วประเทศเลยนะเหมือนกับว่าใช้105เป็นแม่ข่ายแล้วก็หาพันธมิตรทั่วประเทศเลยเป็นการให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนไปถึงระดับรากหญ้าเลยอ่ะอืม ครับ
เอากับผมด้วยหรือเปล่านะเพราะวิทยุธุรกิจส่วนวิทยุชุมชนก็เป็นของเป็นหัวของหัวคะแนนพรรคการเมืองไปหมดแล้ว
ผม <laughs>
ก็ลามไปถึงขนาดวิทยุทางศาสนาวิทยุวัดก็เอาแล้วอ่ะ
เอออ๋อตอนนี้เริ่มเข้าไปแล้วเหรอฮะ <laughs>
เจ้า
เออ
ยืนยิงกันยิ้มกริ่มในเจ้าวัดวัดแถวต่างจังหวัดอ่ะ
อืมโอ้โห นี่แหละ
ป้ายแดงกัน
ครับเออฮะ
นี่แหละ
เออ ฮะ